สำหรับการ standardize เครื่อง Aeros นะครับ เราจะทำการโดยกดปุ่มที่ปุ่มเฟืองนะครับ ที่หน้าจอนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกที่เมนู standardization นะครับ และเครื่องนะครับก็จะให้เรากดปุ่มโอเคนะครับ เพื่อเลื่อนเซ็นเซอร์นะครับ ขึ้นไปยังข้างบนนะครับสูงสุดนะครับ เนื่องจากว่าเวลา standardize นะครับ จะต้องมีการนะครับเอาตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นหัวแบบแม่เหล็กนะครับทำการ ติดไว้นะครับที่ใต้เครื่องนะครับ แล้วเราก็จะทำการนะครับ เตรียมแผ่น black card นะครับ เช็ดให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วเราก็ดูว่าบากสีขาวนะครับ ตรงกันกับบากข้างหน้าไหมนะครับ แล้วเราก็กดอ่านค่าตัวอย่างครับ นะครับ อ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ดึงเอาแผ่นดำออกนะครับ black card ออกครับ แล้วเราก็ทำการนะครับ เอาตัวแผ่นขาวนะครับ หรือว่าเป็นตัว Instrument Standard ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปโดยที่ให้บากสีขาวนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ ตรงกับบากที่อยู่หน้ากล่องตัวนี้นะครับ ติดไปสนิทแล้วใช่ไหมครับ ก็มาที่ กด read เลยนะครับ เพื่ออ่านตัวอย่างครับ เมื่ออ่านตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาสีขาวออกนะครับ แผ่นขาว เราจะทำการอ่านแผ่นเขียวต่อนะครับ ซึ่งแผ่นเขียวนะครับเขาจะมีให้เรากรอกค่านะครับว่า target นะครับตรงกันไหมนะครับกับบนหลังแผ่น อย่างเช่นค่า x 15.49 ค่า y 21.54 ค่า z 16.93 นะครับ อันนี้ก็คือว่าตรงกันนะครับ เราก็จะเอาตัวแผ่นเขียวนะครับ ติดไปที่ใต้เครื่องเหมือนเดิมครับ แล้วก็ทำการอ่านตัวอย่างอีกรอบหนึ่งครับ ครับ อันนี้ค่าที่ได้นะครับก็จะโชว์ออกมานะครับว่าค่าที่อ่านมาได้เท่าไหร่ แล้วก็ค่า difference เท่าไหร่ ซึ่งดูผลรวมแล้วนะครับในแต่ละแกน x y z เนี่ยนะครับ ค่าที่ difference นะครับไม่เกิน tolerance นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วเราก็กดปิดได้เลยครับ แล้วก็เรานะครับก็ให้เอาตัว box ตัวนี้นะครับ standardization box นะครับเอาออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยกดโอเค นะครับ ตอนนี้เครื่องก็พร้อมใช้งานในการอ่านตัวอย่างแล้วนะครับ โดยที่เราจะสามารถนะครับตรวจสอบอีกรอบนึงนะครับว่าตัวเครื่องนี้นะครับได้ standardize เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ อยู่ที่มุมซ้ายล่างนะครับ จะเขียนว่า standardized นะครับ ก็คือถือว่าเราได้ทำการ standardize เรียบร้อยแล้วนะครับ